สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคน วันนี้ก็พ่นยาอีกแล้วพี่น้อง พาพี่น้องชมสวนคือเก่าเหมือนเดิม พ่นยาพี่น้อง พ่นยา พาพี่น้องเบิ่งไปรอบๆ พ่นยาอยู่สวนพี่สำโรงพี่น้อง มาพ่นยาอีกแล้ว คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง พ่นยา พ่นยา ครบรอบพี่น้อง ครบรอบพ่นยาก็พ่นยาคือเก่า <coughs> ฝนตกก็เลยบ่ได้เปิดน้ำพี่น้องเอ้ย ฝนตกเฮาก็ยาเมื่อวานซืนนี้เนาะ นี่แหละพี่น้อง การเฮ็ดสวนทุเรียนก็สิอยู่ประมาณนี้แหละ พ่นยา ตัดหญ้า เปิดน้ำ ถ้าฝนบ่ตกก็ได้พี่น้อง แต่ว่าฝนตกสองสามมื้อเรียนก็เลยบ่ได้เปิดพี่น้อง ต้นทุเรียนก็สิอยู่ประมาณนี้พี่น้อง ก็สิอยู่กันประมาณนี้เนาะ หลังจากหายไปหลายมื้อหลายวันพี่น้อง บ่ว่าง บ่ค่อยว่างปานใด บ่ค่อยว่างปานใด นี่ยอดที่สามแล้วพี่น้อง ยอดนี้แก่คือลงสานได้เลยพี่น้อง นี่ยอดสามเนาะ ยอดนี้แก่ก็ลงสานได้เลย คนทำสวนเรียนพี่น้องเอ้ย อยู่ประมาณนี้แหละ พาพี่น้องชมสวนคือเก่าเหมือนเดิม ยังมืดอยู่เลยพี่น้องเอ้ย มาหมอกตก หลังจากฝนตก 3-4 มื้อเรียนเนาะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้เปิดน้ำ